หยุดทำลายแบตเตอรี่ใน iPhone ของคุณด้วยวิธีแบบนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมในช่อง Yuki Fix และอยู่กับผมโจอากิโอะนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเคยเจอผมเป็นครั้งแรก และยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ Yuki Fix สาขารังสิตคลอง2ธัญญะนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้นะครับ รังสิตนครนายกลำลูกกาอยุธยาปากเกร็ดนะครับ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการได้ที่นี่เลยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็มี 4 เคล็ดลับถนอมแบตเตอรี่ iPhone หยุดทำร้ายแบตเตอรี่ใน iPhone ของคุณด้วยวิธีแบบนี้นะครับ 1. ไม่ชาร์จแบตเตอรี่ไปแล้วก็ใช้ไปนะครับ เพราะจะทำให้เครื่องนั้นสะสมความร้อนนะครับ จะทำให้แบตเตอรี่นั้นเสื่อมเร็วมากขึ้นนะครับ และจะมีความเสียหายในด้านอื่นๆตามมาอีกนะครับ อย่างเช่น IC คุมการชาร์จนั้นมีปัญหานะครับ ก็จะทำให้แบตนั้นเสื่อมเร็ว แล้วก็อุปกรณ์ของเรานั้นเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับ 2. ไม่ใช้แบตเตอรี่จนหมดนะครับ เพราะจะทำให้แบตเตอรี่ของเรานั้นเสื่อมเร็วมากๆเลย 3. ไม่ชาร์จทิ้งเอาไว้เป็นเวลานานๆนะครับ อย่างเช่น ชาร์จทิ้งไว้แล้ว 100% เต็มแล้ว แต่ยังไม่ได้ถอดสายออก อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ชาร์จแบตทิ้งไว้จนเต็มร้อยแล้วทิ้งไว้นานๆ จะเกิดอะไรขึ้น 1นะครับ คือแบตเตอรี่นั้นบวม แล้วก็เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากตามมานะครับ อย่างเช่นแบตบวมดันมาที่ตัวจอ ตัวจอก็โก่งด้วยทัชสกรีนอาจจะเสีย หรือตัวจออาจจะเสียหายเลยก็ได้นะครับ แต่ทาง Apple นะครับได้มีวิธีการป้องกันมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยการเข้าไปตั้งค่าของ iOS นั้นๆนะครับ ในเครื่องนะครับ มีระบบให้เราเปิดนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับ การทำงานของเขานะครับก็คือ สมมุติว่าเรานอน 4 ทุ่ม เสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับ จนถึงเต็มร้อยแล้วเราตื่นมาตอน 6 โมงเช้า อันนี้เขาจะเริ่มจำแล้วนะครับ แต่พอมาครั้งที่2นะครับ เขาก็จะรู้แล้วว่าเราตื่นตอน 6 โมงเช้า หลังจากที่เราเสียบชาร์จไปแล้วนะครับ พอช่วงตี 5นะครับ มันจะชาร์จสูงสุดอยู่แค่ 80% ครับ แล้วหลังจากนั้นใกล้จะเวลาตื่นของเราอีก 1 ชั่วโมงนะฮะ เขาจะชาร์จจนเต็มร้อยนะครับ เพื่อเป็นการ save ระบบของตัวเครื่องนะครับ 4. iPhone นั้นไม่ชอบความร้อนเอามากๆเลยนะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนก็มันจะปิดเองอัตโนมัติ ในกรณีไหนบ้างนะครับ ก็คืออย่างเช่นเราใช้โทรศัพท์นี้เอามาเพื่อดู GPS นำทาง เวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะอยู่ที่หน้ากระจกคอนโซลรถเรานะครับ แดดก็จะส่องความร้อนก็จะลงมาที่ตัวเครื่องเรา นี่แหละครับ พอตัวเครื่องเราเริ่มร้อนนะครับ เครื่องก็จะทำการ safety ตัวเองโดยการปิดอัตโนมัติ ปิดเครื่องไปเลย จนกว่าอุณหภูมิจะลงแล้วถึงจะเปิดใช้งานใหม่ได้นะครับ ปัญหาหรือศัตรูร้ายของ iPhone หรือแบตเตอรี่ของ iPhone เรานะครับ ก็คือ ความร้อนนี่เองนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆอยู่ละแวกนี้นะครับ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการได้นะครับ หรือ หากมีข้อมูลที่สงสัยนะครับ อยากรู้ก็สามารถโทรมาใต้เบอร์ คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ